มีอีกบ่กบ
หาหยัง หากบ ได้จักตัวล่ะ โอ้ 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 มีบ่ปลา
แยงไฟมาหลายรอบมันหนีติ
มันลงฮูหรือเปล่า นี่ ปลานี่ตัวหนึ่ง ปลาแม่นบ่นี่ นี่ นี่ อยู่นี่ นี่ กบ กบ เร็วๆ ปลา
ไหน ไหน
นี่อยู่นี่ หม่องไฟตักนี่ แม่นบ่
ไหน
นี่ดิ
อยู่ในนี่หรือเปล่า
มีบ่
ไม่ไหม้ โอ้ย
โอ้ย เนาะ อันนั้นแม่นงูน้อยบ่นั่น ยาวๆ หรือไม่
ไม่ เบิ่งนี่ เหลืองอุยๆ
ใส่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ คือสิหมานแท้เนาะ
มันนอนแมบๆ อยู่หั่น มันกำลังสิตัวนี้ก็ต้องฟ้าวไปจับเอา
โอ้
แต่ว่ามันน่าจะมีอยู่ในป่าไอ้วะ
บ่
ต้องคั่นขี้ตมเบิ่งเนาะ
แม่น ต้องคั่นขี้ตมเบิ่งแล้ว เดี๋ยวสิคั่นเถาะ เอาไว้คั่นมื้อใหม่
มื้อใหม่ มื้อใหม่ จับกบไปซื้ออยู่มา
จับกบได้ตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง ย่างเข้ามาในสวน เออ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันสิหงายหลัง อุ้ย ตัวมันใหญ่หนึ่งพี่น้อง
เออ อุ้ย
อู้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 
แอบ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 
ตัวมันใหญ่หนึ่ง ไหนแนวมาโชว์ใหม่ดิ มันไม่ชัดเมื่อกี้อ่ะ
มาชัดตัวอันกล้องเปิดสองตา
เหรอ
เออ
เอ้า คุณนะ โตมันใหญ่หนึ่ง
เหลือง
เหลืองอุยหุย คุณไปเบิ่งสาพุ่น สาพุ่น อีกสาหนึ่ง
เนี่ยบางทีเห็นตามันฮะ
ตามันจะเป็นสีอะไร
มันจะเป็นคือตาแมงไม้สองตาจังซั่น มันจะตาแดงแดงๆ จังหน่อย
บ่ นี่สานี่ก็เป็นแต่มีเด้ เพราะว่าตอนนั้นเห็นอยู่สานี่หลายๆ หรือน้ำมันแห้งแล้วบ่ มันเลยใหญ่ฐานมัน
แม่น
ย่างเข้ามาในสวนจ้ะ เปิดน้ำใส่ต้นไม้ หมาน คนหากินหมาน ย่างมาก็ได้กบตัวหนึ่ง ได้กบตัวหนึ่ง ได้ป่นอยู่เด้จ้ะพี่น้อง
แมงมาแล้วปะ
แมงมาแล้ว
สร้างมัน
โอเคจ้า ไป เข้าบ้านจ้าบัด ได้กบตัวหนึ่ง ได้ป่นกินแลงจ้า
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน นำบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง พอได้ป่นอยู่ กบตัวหนึ่งได้ป่นถ้วยหนึ่งอยู่ ถ้วยน้อยหนึ่งอยู่ ไประวังเหยียบน้ำเด้อ
มันก็จับได้อยู่นี่มันก็จับได้อยู่นี่ตัวนึง
คนหมาน จับได้มือละโตพี่น้องคนยังสิหมานคัก
ตัวนี้ตัวนึง เขียดกินหมู
สิได้มือละ10โตก็บ่เนาะพอต้มหม้อหนึ่ง ได้มือละโตจ้ะพี่น้อง
ออบแอบออบแอบ
ออบแอบออบแอบ
ทางไหน
อุ้ยไหนไหน โอ้ยหอนเหือ ไหน
โอ้ยเขียดไปกัน ไปยิง
หอนแล้วอุ้ย เหลืองอุยหุยกบหรือเขียงค่ะ
กบใหญ่
กบใหญ่ <laughs>
<laughs>
ไปเฮาไปปล่อยลงสระเฮา
ไปใส่
ไปปล่อยลงอันนี้บ่อเฮาไง
ว่าเรียกกบอ่ะนะ
เออ
เอาเกือบเอา
บ่ใส่บ่ ใส่นี่อะ
บ่อุ้ยมึงเนี่ย ผมบ่ใส่บ่ใส่ ตีนไปเนี่ย
พูดอ่ะ อุ้ยเหลืองอุยหุยกบหน้า กบสะมันบ่ได้อยู่ในน้ำกบสะ
เออ
กบน้องแห่งเขียด
ไม่ บ่เรียกกบบ่
อยู่บ้านชาวตากะเลี้ยงกบคือกันจ้ะพี่น้อง กบบ่เคยได้กินอาหารจักเทื่อ
เอาง่าย
เขาไงมันเขาไงหมด
คุณนะ คุณนะเต็มเลยคุณ
นี่เด้นี่เด้มันขึ้นมาอยู่ โอ้ยนี่เด้มันขึ้นมาอยู่
ขึ้นมาขึ้นมา
แอบแอบอยู่ แอบแอบหรืออบอบ ใส่ใส่ซองเบิ่งเบิ่ง
พูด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 เร็วโอ้
ใส่โอ้ยนี่ขึ้นมาอยู่นี่นี่นี่
สองสาม
ขึ้นมาอยู่ อยู่ในน้ำก็หลายอยู่
คุณนะตัวนึงคุณ
อุ้ยป๋าเขาต้องเอาน้ำเปิดน้ำใส่มันแหน่จักหน่อยเนาะ
อื่นค่อยใส่
เราต้องเอาหัวอาหารมีหัวอาหารป๋าเมื่อวานให้มันแหน่จักหน่อย โอ้ยหาอยู่หากินนำบ้านนี่แหละจ้า คุณน่ะ ทรงเซงทรงเซงจักตัวอีหยังดอก ไปโอเคจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปเห็นได้เด้อขอบคุณหลายๆค่ะ